ไปดูตัวเลขโดยสั้นๆสั้นๆสั้นๆคร่าวๆนิดหนึ่งนะครับ
ใครป่วยเท่าไหร่สะสมเท่าไหร่หายเท่าไหร่แค่นั้นมันพอไหมคุณกำลังกังวลหรือเปล่าว่าการเปิดของคุณอ่ะมันจะไปเปิดแผลหรือเปิดอะไรที่คุณปิดบังไว้หรือเปล่า
ชั่วโมงนี้เรารู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ที่เป็นประโยชน์กับชีวิตบ้าง ข้อมูลเปิดภาครัฐคือข้อมูลที่รัฐควรเปิดให้ประชาชนรับรู้การทำงานของภาครัฐเพื่อประโยชน์ของสาธารณะ เช่น ข้อมูลการจัดเก็บภาษี การใช้จ่ายงบประมาณ การบริหารจัดการโควิด สิบเก้า เราไปดูกันนะครับว่าข้อมูลเปิดภาครัฐของประเทศไทยเนี่ยมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า บ้าง data dot go dot th เป็นเว็บไซต์ข้อมูลเปิดภาครัฐของไทยที่เริ่มใช้บริการเต็มรูปแบบมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผม search คำว่าโควิดนะครับในภาษาไทยจะเจอข้อมูลเพียงแค่ สาม รายการ เราลองมา search คำว่าโควิดในภาษาอังกฤษดูนะครับ ปรากฏว่ามีเพิ่มขึ้นมาอีก สอง รายการครับ กลายเป็น ห้า รายการเกี่ยวกับโควิดบนเว็บไซต์นี้ของรัฐบาลไทยครับ เราลองไปดูรายงานโควิด สิบเก้า ประจำวันนะครับ ว่าเว็บไซต์นี้ให้ข้อมูลอะไรบ้าง เปิดเข้ามาปั๊บเนี่ยก็จะเป็นตารางเนี่ยครับ รายการผู้ติดเชื้อรายใหม่ ซึ่งเป็นข้อมูลแบบใน Excel เลยครับ เราลองเปลี่ยนมุมมองดูนะครับ เป็นกราฟรูปแบบอื่นดูบ้าง ข้อมูลเหล่านี้ครับ ตัวเลขพวกนี้ อักษรพวกนี้มันคืออะไรครับ อยู่บนกราฟ เราอ่านไม่ออกเลยว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่ ข้อมูล ห้า ชุดนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ เกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะได้ดูแลสุขภาพตัวเราเอง หรือว่าได้ประเมินสถานการณ์ว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันแพร่กระจายไปถึงระดับไหนแล้ว หรือแม้กระทั่งการจัดการของรัฐบาลครับ ข้อมูลชุดต่างๆที่อยู่บนเว็บไซต์ ข้อมูลเปิดภาครัฐของรัฐบาลไทยเนี่ย มันใช้ทำอะไรไม่ได้เลย ข้อมูลเปิดภาครัฐที่ดีต้องเป็นยังไง ซี อี โอ บริษัท Punch Up ซึ่งใช้ข้อมูลภาครัฐเพื่อตรวจสอบการทำงานของรัฐมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เสนอไว้ สี่ ข้อครับ
เปิดเป็นปกติปกปิดเป็นข้อยกเว้นเปิดมาเหอะทุกอย่างที่ไม่ได้กระทบความมั่นคงไม่ได้กระทบกับข้อมูลส่วนบุคคล พูดง่ายๆก็คือสามารถ copy หรือว่าสามารถเข้าไปจัดการข้อมูลนั้นได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งกรอกเองอีกรอบ ควรจะเปิดให้ละเอียดที่สุดเท่าที่เป็นไปได้สมมุติถ้าคิดเป็นตารางเนี่ยก็ต้องบอกว่าหนึ่งร้อยเนี่ยมาจากไหนบ้างก็คือต้องมีแจกแจงให้ครบเลย ข้อมูลเนี้ยมันเก็บมาอย่างไรถูกเอาไปใช้อะไรรวมถึงว่าไอ้ที่มันไม่มีแล้วประชาชนขอไปเนี่ยมันเป็นขั้นตอนไหนแล้วไปถึงไหนแล้ว เราก็จะเห็นใครป่วยเท่าไหร่สะสมเท่าไหร่หายเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ถามว่าแค่นั้นมันพอไหมเราเห็นแต่ตัวเลขรวมแต่เราไม่รู้เลยว่าตัวเลขรวมนั้นน่ะมาจากจุดไหนเช่นเราออฟฟิศอยู่สาทรอย่างเงี้ยเขาอยู่สาทรเยอะแค่ไหนประชาชนวางแผนชีวิตไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเราจะล็อกดาวน์หรือไม่ล็อกดาวน์เราจะกระจายวัคซีนมายังไงควรจะให้ใครก่อนออกมาตรการเยียวยาให้ใครก่อนที่จะไปสั่งปิดเขาอย่างไรทั้งหมดเนี้ยมันตัดสินใจได้ด้วยข้อมูลถ้าคุณมีข้อมูลและเก็บมาอย่างเพียงพอ
ผมลอง search ดูนะครับว่า Open Government Data หรือข้อมูลเปิดภาครัฐเนี่ยของประเทศไหนที่ดูแล้วมันว้าวบ้างนะครับ ผมไปเจอของประเทศแคนาดาครับ แล้วพบว่าโหข้อมูลมันถูกจัดวางอย่างเรียบง่าย เข้าถึงง่ายอ่านง่ายข้อมูลมันแบบมีประโยชน์กับการใช้ชีวิตของเราในช่วงโควิดแบบนี้ครับ มันง่ายตั้งแต่ชื่อเว็บไซต์แล้วครับ canada dot ca ใครๆก็รู้จักชื่อประเทศตัวเอง ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกันครับว่ามันมีข้อมูลอะไรบ้างที่ประเทศแคนาดาเขาจัดมาให้ประชาชน ผมหยิบมาแค่บางชุดข้อมูลนะครับ ที่จะทำให้ประชาชนคนไทยภายใต้รัฐบาลนี้เนี่ยรู้สึกอิจฉาประชากรแคนาดาครับ มาเริ่มกันที่ข้อมูลสถิติจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมในประเทศแคนาดากันนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่านี่คือแผนที่แบบ Interactive ที่เราสามารถเลื่อนเมาส์เนี่ยไปดูได้เลยว่าในแต่ละจังหวัดมีผู้ติดเชื้อสะสมแล้วทั้งหมดกี่คน นี่เป็นข้อมูลที่เก็บมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นช่วงเริ่มต้นของการแพร่ระบาดของโควิดในประเทศด้วยนะครับ ข้อมูลนี้ก็อัปเดตจนถึงวันก่อนหน้าที่ผมจะเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะครับ นอกจากจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมในประเทศแล้วนะครับ เรายังสามารถดูจำนวนการตรวจหาเชื้อทั่วประเทศได้ด้วยว่าในแต่ละจังหวัดเนี่ยมีการตรวจหาเชื้อไปแล้วทั้งหมดกี่คน โอ้ อันนี้คือสุดยอดของความก้าวหน้าในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลเลยนะครับ ชุดข้อมูลเกี่ยวกับสถิติเหล่านี้ของประเทศแคนาดาเนี่ยนะครับ มันก็ช่วยทำให้ประชาชนเนี่ยตัดสินใจได้ว่าฉันควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างในเวลานี้ พื้นที่ไหนเป็นพื้นที่เสี่ยงมากๆบ้างนะครับ ข้อมูลชุดที่สองนี้นะครับ บอกว่าวัคซีนไปถึงจังหวัดไหนแล้วบ้าง แล้วก็มีคนที่ได้รับวัคซีนแล้วทั้งหมดกี่คนด้วย ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ ยังมีข้อมูลที่บอกด้วยว่าจำนวนประชากรที่ได้รับวัคซีนเนี่ยเป็นประชากรกลุ่มอายุไหนด้วย ข้อมูลแบบนี้มันก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความโปร่งใสของรัฐบาลนะครับ ในการที่พิสูจน์ว่าคุณได้ปฏิบัติตามนโยบายหรือเปล่าที่คุณจะฉีดวัคซีนให้กับกลุ่ม priority หรือกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงสุดก่อนหรือเปล่า และยังบ่งชี้ด้วยว่าวัคซีนเนี่ยมันถูกกระจายไปในแต่ละพื้นที่อย่างเท่าเทียมกันแค่ไหน และตารางนี้ครับ ผมเชื่อว่าคนไทยต้องน้ำตาตกแน่ๆ แคนาดาเขาเปิดเผยเป็นไทม์ไลน์ออกมาเลยนะครับว่าในอนาคตเนี่ยในช่วงสัปดาห์นี้นี้นี้เนี่ยจะมีวัคซีนยี่ห้อนี้เข้ามาเท่าไหร่ และจะถูกจัดสรรไปในแต่ละจังหวัดเท่าไหร่บ้าง ข้อมูลแบบนี้มันทำให้ประชาชนรู้สึกอุ่นใจขึ้นได้เลยนะครับว่าจะได้รับวัคซีนยี่ห้อไหน แล้วก็จะได้เมื่อไหร่ด้วย ยังฟังไหวกันอยู่ใช่ไหมครับ ไปครับ ไปดูข้อมูลชุดต่อไปของประเทศแคนาดากัน รัฐบาลแคนาดาเขามีรายการข้อมูลเท็จและการหลอกลวงของมิจฉาชีพที่เกิดขึ้นในประเทศ ดูตัวอย่างนี้ครับ ผมว่าใกล้เคียงกับบ้านเราเลยครับ คือมีการหลอกขายผลิตภัณฑ์อ้างสรรพคุณรักษาโควิด สิบเก้า ได้ เว็บไซต์นี้ก็จะอัปเดตกลยุทธ์ที่มิจฉาชีพใช้อยู่เรื่อยๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามีคำว่า new ตามหลังบางรายการนะครับ ซึ่งแสดงเห็นว่านี่คือกลยุทธ์ใหม่ๆที่เพิ่งเกิดขึ้นครับ
ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องข่าวเท็จหรือว่าการโกงในช่วงโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลแคนาดาเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ประชาชนเนี่ยรู้ว่า เอ๊ะ ตอนนี้ฉันควรจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็สามารถเนี่ยครับมาตรวจสอบในเว็บไซต์นี้ที่เดียวได้เลย และอีกข้อมูลหนึ่งที่เราต้องอยากรู้แน่ๆก็คือ นโยบายในการเยียวยาจากภาครัฐ บนเว็บไซต์นะครับมีระบบในการคัดกรองด้วยว่าคุณมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะได้รับการเยียวยาเรื่องอะไรบ้างนะครับ
ระบบจะให้เราตอบคำถาม หกถึงแปด ข้อครับ เพื่อกลั่นกรองคุณสมบัติที่จะได้รับประเภทของการเยียวยา หลังจากนั้นครับ เว็บไซต์ก็จะแสดงผลออกมาครับว่าคุณมีคุณสมบัติที่จะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นการคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นมาเลยครับว่าผมมีสิทธิ์ที่จะได้รับการประกันจากการจ้างงานด้วยนะครับแล้วเขาก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของประกันการจ้างงานเนี่ยออกมาอย่างละเอียดเลยนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์อย่างละเอียดนะครับ อยู่ในนี้หมดเลย
เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าข้อมูลทุกอย่างที่ประชาชนควรจะรู้ในสถานการณ์โควิดแบบนี้ มันอยู่บนเว็บไซต์ของรัฐบาลแคนาดาหมดเลย ไม่ต้องไปหาแหล่งอื่นที่ไหนเลย แล้วข้อมูลก็มีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตในสถานการณ์แบบนี้ด้วย ประชากรจะได้รู้ว่าอ้อควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างในช่วงเวลานี้ แล้วรัฐบาลมีประสิทธิภาพในการบริหารจัดการสถานการณ์นี้อย่างไรแล้วบ้าง และที่สำคัญการเยียวยาจากภาครัฐเป็นอย่างไรแล้วบ้าง เราสามารถเข้าถึงสิทธิ์เหล่านั้นได้อย่างไรบ้าง เนี่ยแหละครับคือ Open Government Data หรือข้อมูลเปิดภาครัฐ ยังมีอีกหลายประเทศเลยนะครับที่มีข้อมูลเปิดภาครัฐที่เป็นประโยชน์แบบนี้ครับกับประชาชนอ้อยกเว้นประเทศไทยนะครับ คุณผู้ชมลองไปเสิร์ชดูนะครับ Open Government Data แล้วตามด้วยชื่อประเทศครับ เห็นอีกเพียบเลยครับ